สู่การตอบคำถามนะครับ ประเภทคู่แก้ววัฒนธรรมฝ่ายชายนะครับ เชิญหมายเลขแรกเลยนะครับ หมายเลข1ครับ เชิญเลยครับ ชื่อเล่นน้องอะไรอย่างครับ น้องดีม น้องดีมตั้งสตินะครับ แล้วก็น้องทั้ง5คนตั้งสติตัวนะครับ น้องดีมครับ น้องดีมคิดว่าปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปรัชญาไหนที่คุณนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ แหมรอบนะครับ น้องคิดว่าปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปรัชญาไหนที่คุณนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เชิญครับ
ติดกระดุมเม็ดแรกพลาดเม็ดต่อไปก็จะพลาด ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำพลาด ไปแล้ว ครั้งแรกพลาดไปแล้วต่อไปเราก็จะพลาดครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ หมายเลข3ครับ น้องอะไรอย่างครับ น้องต่อคิดว่าปรัชญาของในหลวงร.9 ปรัชญาไหนที่นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เชิญครับ
ครับก็ปรัชญา ถ้าถามว่าปรัชญาไหนนะครับ มันก็มีความเท่าเทียมกันนะครับ เพราะว่าปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ให้ทุกคนมานี่มีความสำคัญทุกอย่างนะครับ เพราะว่า สามารถใช้ได้กับทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับหมายเลข3ครับเชิญครับ ต่อไปเชิญหมายเลข4ครับ น้องอะไรครับ น้องเชน น้องเชนครับ น้องเชนคิดว่าปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่9ครับ ปรัชญาไหนที่น้องเชนสามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เชิญครับ
อ๋อ ผมก็จะใช้หลักปรัชญา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปนะครับ เพราะว่าผม รู้สึกว่าปรัชญาที่เปิ้นเนื้อมาเนี่ยตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณจากมาก อันกรรมการปวดหัวมาครับ หมายเลข8หมายเลข8น้องอะไรอย่างครับ น้องมิง มุ้งมิ้งนี่นะอ๋อมิงเฉยๆน้องมิงคิดว่าปรัชญาของในหลวงร.9นะครับปรัชญาไหนที่คุณนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับสำหรับปรัชญาที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนั่นก็คือการมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันครับ ซึ่งจะทำให้เรา ดำเนินชีวิตอย่าง ไม่ผิดพลาดครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปครับเชิญหมายเลข11ครับ น้องอะไรอย่างครับ น้องบอลบางทีคำถามก็เอ็นดูผู้เข้าประกวดเนาะ <laughs> สู้ๆแล้วกันนะครับน้องบอลคำถามเดียวกันครับปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่9ครับปรัชญาไหนที่คุณนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับสำหรับปรัชญาที่ผมเลือกนะครับ คือปรัชญาเกี่ยวกับความสามัคคีครับ ความสามัคคีมีได้ในทุกที่ครับ ทั้งการทำงานทั้งการเรียน ถ้าเราไม่รู้จักสามัคคีกัน เราจะอยู่ด้วยกันอย่างลำบาก เช่น เพื่อนของผมที่มาเชียร์ผมในวันนี้ครับ และผมอยากจะฝากกรหนึ่งกรที่ ผมอยาก จะนำเสนอครับ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ก็นึกว่าน้องจะตอบว่าจะร้องเพลง I Will Survive ให้ใครฟังคุณสิริมาใจนะฮะมาใจนะครับ ต่อไปหมายเลขสุดท้ายครับ หมายเลข12น้องอะไรอย่างครับ น้องตัว น้องตัวนะครับน้องตัวคิดว่าปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่9ปรัชญาไหนที่น้องตัวนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนอกจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเชิญครับ
ความอดทนครับ ก็คือเวลาเราจะทำอะไรนะครับ มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอดทนนะครับ สิ่งต่างๆมันอาจจะผ่านไปได้ด้วยดีก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผู้เชิญซองคำถามตัวนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รอบการตอบคำถามนะครับของการประกวดคู่แก้ววัฒนธรรมนะครับ ทั้ง 6 หมายเลขทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าวันนี้ใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดคู่แก้ววัฒนธรรมนะครับ จะมีเพียงแค่1รางวัลเท่านั้นนะครับ และในช่วงนี้ผมจะส่งมอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรสองสาวของเรานะครับในการประกวดไม้ประดิษฐ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ